สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับเฉลิมศรีและ
ซีสเบลค่ะ
วันนี้ไม่ได้เจอน้องสาวนานมาก
จริงเพราะเราห่างหายไปแม
แต่น้องสาวไม่เคยผอมลงเลย
่ <laughs>
ขนาดไม่ได้ชวนกิน
เอาจริงๆมีช่วงนึงผอมลงแล้วก็ที่ซ้อมตรงซ้อมเต้นไง
เออ
แล้วช่วงนี้มันก็แบบเออเราก็อยู่ในช่วงต้องทำนู้นทำนี่ก็แบบนิดนึงมันก็จะนิ่งลงหน่อย
พี่สาวก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเอ๊ะน้องสาวจะผอมลงซูบไหมนะก็เลยชวนมากินข้าวดีกว่า แต่ภาพที่เห็นก็คือ
อ้วนขึ้นอีกแล้วค่ะเหมือนเดิมไม่ไหว
<laughs> น้องสาวยังกินไก่ทอดตอนตีสี่อยู่
ยังกินอยู่เหมือนเดิมสั่ง เค เอฟ ซี อะไรเหมือนเดิมเหมือนที่เรารู้กันตลอดไป
ดิฉันห่างหายจากการกินยำไปนานมากซีเบล
อ่า
และวันนี้แขกรับเชิญของเราก็ไม่น้อยหน้ากับการมากินยำเพราะว่า
ตลอด
จะพามากินยำที่ปังสุดในย่านลำลูกกา ตรงนี้คือลำลูกกาคลองสี่
อ่า
จะเป็นโซนที่แบบว่ามีร้านอาหารมากมาย เก็บไปมากกว่านั้นถึงร้านเขาจะเปิดได้ไม่นานเนี่ย
อ่า
แต่เวลาพิมพ์ว่ายำเรียกน้ำย่อยก็คือมีตรงหมุดเลย
เออขึ้น ใช่ขึ้นเลย เพราะหนูก็ลอง search แล้วก็ขึ้นจริง หนูยังงงเลยว่า เอ๊ะทำไมหมุดมันมาขึ้นได้วะแต่เป็นร้านใหม่นี่
ใช่แล้วตรงเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นมาไม่ยากนะคะ
ใช่
วันนี้เราจะมารีวิวที่ร้านยำเรียกน้ำย่อยค่ะ
คนกระเทยก็ต้องกินยำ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 ซ้ำๆสิ เหมือนโดนสาปให้ต้องกินยำมีหำเก็บยำกระเทยก็ต้องเลือกยำสิ แล้วเคยไปหาผู้ชายเคี้ยวพริกเคี้ยวพริกเคี้ยวพริก Every night every day แค่พูดถึงก็คันแขวหอมหัวใหญ่นะ
ปกติเรามาร้านยำก็คือบรรยากาศร้านยำก็
เสียงดังอึกกระทึกคนเยอะ
เออแต่วันนี้
แต่วันนี้แบบใหม่
feel แบบว่า สบายใจ
ใช่นั่งนิ่งๆเหมือนแบบ อยู่กับแฟนนั่งกินแบบกาแฟเล็ก
อ่าป่าพาเข้าร้านจีเบพาเข้าร้านหน้าร้านสวยมากเลยนะ
ๆสวยมากอะนู่นนี่นั่น
เออภาพเพิ่มดี
ชนะหิวแล้วอะ
อยู่อีกแล้ว
<laughs> รู้เลย
เออเข้ามาอุ้ยบรรยากาศในร้านพี่นิวเราจะพาไปดูมุมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นี่เป็นโซนร้านยำสวัสดีเจ้าของร้านด้วยนะคะ
สวัสดี อุ้ย
อ้าวมาทำงานเหรอ
วันนี้หยุดมาทำงาน
ยังไงพี่สาว
เอาอะไรดีคะ
งง
เดี๋ยวเชิญนั่งทางนู้นได้เลยค่ะ
โหนี่ เอาจัดเซตไปแล้ว
โอเคนะ จัดไปแล้วเหรอ
อุ้ยจีเบลนอกจากตรงแบบเรามาแล้วยังมีมุมถ่ายรูปนะอ่ะไป
อ่ะ
like like a pork for like pork pork fear strong ยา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 
อย่าตอนนี้เก่งหลวงมาไม่ไหวแล้ว
หู จีเบลน่ากินมาก
ไม่อยากพูดนะตากับหลุดคือพี่มีเมนูมันแบบแปลกตา
เปรี้ยวซ่า
ใช่พอมองลงไปอ่ะมันรู้สึกว่าน้ำลายมันสอ
น้ำ
ตามประกายลูกวาวดูดูดู
อีจีเบลตอนที่เขายำจีเบลอย่างเงี้ย น้ำลายแตกแบบแตกเลย
อันนี้ก็คือ signature ของร้านเลยค่ะยำเรียกน้ำย่อยเนี่ย
เออนี่พี่นิวดู
ก็จะมีทั้งปลากรอบไส้กรอกอันนี้คืออะไรหมูยอกุ้งสุก
ไส้กรอก หอยแครงกุ้งสุก
อืม
น่ากินมากๆเลยนะคะดูไข่แดงดิ
พวกสุนัขกินมาก
โอ้เมนูที่เรียกได้ว่าเมนูของชาตินั้นก็คือยำเมื่อหลายปีที่แล้วเวลาคนมาไทยก็ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งเดี๋ยวนี้มาต้องกินจามกินจามนะ
อ่า <laughs> จริงจริงนะ
กินจาม
มันจะไม่ดังได้ไงก็เพลงของเรา
ป้ายเป็นกระเทยก็
เป็นกระเทยก็ต้องกินยามกินยามส้มตำกินยามส้มตำเสร็จใส่บลาแล้วหนูดีเฮ้ย
เราได้นักร้องสองคนที่ เออหลายคนงงว่าเสียงใคร
<laughs> เสียงหนู
แดกแล้วคอแห้งสุดที
สิเคี้ยวพริกเคี้ยวพริกมีคนร้องหมดเลยนะ
เออ กินกุ้งดีกว่าพี่ตักให้ซิสเบลเป็นกุ้งสด
ขอบคุณค่ะหลังๆเนี่ยคนชอบบอกว่าหนูเนี่ยเวลามาออกกับพี่มิกเนี่ยชอบมองเวลาแบบสายตาแรงใส่ <laughs> คนสังเกตว่าอีดอกแล้วก็ชอบมองตามอาหารอะไรเงี้ย
ก็หิวพูดไปสิ
เธอเธอต้องมองอะไร
นี่คุณผู้ชมขอขอซบควักน้ำก่อน
หืม
นี่
หืมมีลูกชิ้นด้วยอ่ะพี่มิกไม่เคยเจอนะที่สุดแบบใหม่ล่าสุด
อืม อืม
อ่ะ
น้องสาวกินคู่แล้ว
เออแหมพี่สาวรู้อีกว่าชอบมันต้องจิ้มอย่างนี้อยู่แล้วนี่ไม่ชอบตัก
โอ้ยเปรี้ยวอร่อย รสชาติเปรี้ยวซ่า
ป้า
เปรี้ยวซ่ามาก
ฮะ
เปรี้ยวซ่าทารัก
กรึบกรึบเลย
กรึบเลย
กุ้ง
ทำไม
จริงๆครับหมูกรึบมาก
ลวกดีลวกดีแล้วสดไม่เละตุ้มเป๊ะแต่ละเละตุ้มเป๊ะ
อืมตะเละตุ้มเปตะเละตุ้มเปตะเละตุ้มเปตะเละเลย
อืม <laughs> แล้วต่อมาในส่วนของยำปูม้าปูม้าปูใจเราพูดหลายรอบมากว่าถ้าอยากจะเก่งทำปูม้าเนี่ย
อ่า
อย่าเหม็นคาว
อืมอ่าพี่มิกต้องลองเพราะว่าหนูเป็นคนกินปูไม่ค่อยเก่งกลัวบาดปากพูดจริงกลัวระแวงอ่ะ
ปูม้าตัวใหญ่นะพูดถึงให้ให้ดูขนาดเนี่ย
ใหญ่จริงพี่มิก
ไม่รู้ว่าจะใหญ่แค่วันนี้ไหมใหญ่ทุกวันไหมพ่อค้า
<laughs>
ใหญ่ทุกวันนะ confirm นะตายเดี๋ยวคนมานั่ง
อุ๊ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ด่าเสื้ออะไรอ่ะ ยำลูกชิ้นนี่กี่บาท หนึ่งร้อยในส่วนของราคานั้น
ดีมาก
อาจารย์ใหญ่สามร้อยเก้าสิบ
เอาก็กินกันวันหนึ่งก็นั่งกินไปดีเอาก็กินไปดีขนาดเนี้ยเยอะอ่ะ
<laughs> อืม อืม ลูกชิ้นดีหมดเลย น้องสาวกินเลยยำลูกชิ้นน่ะร้อยเดียวมีหลายลูกชิ้นด้วย
อืม
โอ้ยเฮ้ยดูมีลูกชิ้นนี่ด้วยวินปลา อันนี้เรากินมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
อันนี้จะบอกว่าเป็นปลาร้า
อืม
ยำลูกชิ้นเนี่ยดูเลยเพราะว่าน้ำอ่ะจะมีความแบบว่าส้มกว่ามากกว่าอันนี้มันจะนี่มันจะเข้มอันนี้จะมีความแบบปลาร้าปลาใจอืมอันไม่ปลาร้าเนี่ยก็จะเป็นรสชาติยำที่มีความเปรี้ยวหวาน
ใช่ สีดี เปรี้ยว
แต่อันนี้จะมีความเปรี้ยวนัวพอปลาร้าปุ๊บเป็นเปรี้ยวนัวซ่า
<laughs> จริง
เปรี้ยวนัวเปรี้ยวซ่า
เปรี้ยวโนเปรี้ยวซ่าเปรี้ยวนำอะไรว่าไป
พอในในส่วนของหมูที่มีความว่าติดมันตรงนี้อยากให้น้องสามชิมหน่อย
เดี๋ยวหนูเริ่มให้เลยเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยถนัด
ดูของ ดูดิดูดิ
ชำเลืองมองอ่ะไม่ไหวนะ
หมูที่ทอดเนี่ยมีความจุยซี่นะยองยองนะฮะ อืม
ส่วนน้องสาวขอต้องมันต้องเป็นแบบนี้น้องสาวแบบไม่ค่อยเน้นติดมัน
หมูเขาหั่นใหญ่นะหยอกพูดถึงเหรอ
จริงไม่ชอบชอบมากเรากินคำใหญ่อะเราเป็นคนกินคำใหญ่จะมาหั่นคำเล็กอะไรอะ
<laughs>
อืมอืมอยากให้ได้ยินเสียง กรุบกริบกรุบกรับ
มันมีความกรอบของบน texture ผิว
ขอโทษแล้ว
และความนุ่มข้างในข้าวเปล่า
ขอโทษ
อันนี้จะเป็นในส่วนของยำกุ้ง
ยำสองอารมณ์
สองอารมณ์ก็คือมีกุ้งสุกและดิบแล้วก็หอยแซมแซมมา
ทั้งสุกและดิบและหอย
เมื่อกี้กินกุ้งสุกในจานรวมยำเยียกน้ำร้อยไปแล้วเดี๋ยวขอกินกุ้งดิบ
ขอพูดอย่างหนึ่งสรรหาคือชื่อชอบชื่อเขามาก
ยำกระเทยไหมไบโพล่าสองอารมณ์
จริง
แล้วร้านยำในประเทศไทยนะกูขอพูดนิดนึงคือสรรหาอยากจะตั้งชื่อกันเก่งมึงถามว่าฝรั่งมางงปะสั่งมาได้เหมือนเดิม
จริง
ทูโทนสองอารมณ์ยำสองท่าอะไรสองมาหมดนี่กุ้ง อืม
ไหนลองยำสองอารมณ์หน่อยสิ
อืมกุ้งกุ้งกุ้งดิบดีมาก
จะดูจะกี่อารมณ์กินไปจะเศร้าหรือร้องไห้อยากรู้หลายอารมณ์ไหม
กุ้งดิบดีมาก
อารมณ์สิ
อืม หอยยังดีเลยอ่ะ
โอเค
กุ้งดีไหมข้าวแล้วก็แบบตัวอ้วน
ต้องดีมาก
ลองกินดิกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บ ว่าไงอ่ะ
แรงมาก เหมือนตั้งการ์ดอะเวลากินอะ
อื ม
ไม่ว่าจะอะไร ข้าวเปล่าต้องอาบ
เราเน้นความอิ่มในท้อง
ทุกอย่าง
ปรับรสด้วยอ่ะ
มันล้างเพราะว่าเราจะชิมเมนูต่อไปก็คือในส่วนของปีกไก่ที่ชื่อว่าปีกไก่กระตาก
อืม เบไก่กระตา แล้วก็เทยมาแล้วไงกระตากระตา
ตัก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 กระตากตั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 ก
ติ๊กตอก มาแม่ไหนลองซิมันเป็นยังไง
น้องชิมเลย
เราชอบมากพวกไก่เกยอะไรเงี้ยมาดูสิชิม ไม่ธรรมดานะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
ฉันขอจิ้มเป็นน้ำยำแล้วกัน
ดี รังกรอบ
อืมเหมือนมีความทอดแบบเท็กซัสเนาะเราอ้าง
จริงเออเออเออ
เราพูดถึงได้ไหมอ่ะ ไม่รู้เราพูดถึงเขาได้ไหมแต่แบบว่าการทอดไก่ออกมามันเหมือนแบบไก่เท็กซัส
อืม เออเหมือนจริง
เออมีในส่วนที่ แบบนี้มียำแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วก็ยังมีในรูปแบบที่เป็นแบบว่าจิ้มแจ่ว เป็นไงขอจิ้มหน่อย
พี่มิก ไม่เล่น
ข้าวมาแล้วมา
หนึ่งสักคำ หนึ่ง อืม
และในส่วนของอันสุดท้าย
อืม
เป็นหมูสามชั้นทอด
เอาจริงนะบอกก่อน
ที่ชิ้นใหญ่มากมึงดูดีหั่นอ่ะ
สีเสิร์ฟเขาดีมากเลยพี่มิก
มึงเขาหั่นชิ้นใหญ่มากดูดิ
หนูลองเลยนะแม่
ลองจิ้มเลยจิ้มเลยอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรขอชิมก่อน
อ่ะพี่มิกชิมดิ
เป็นน้ำจิ้มซอสเหมือนน้ำซอสน้ำจิ้มไก่ไก่ย่างอ่ะมะขามปะ
อืมน้องขาวปะ
อร่อยปะ
พี่มิกอร่อย เปรี้ยวอันนี้คืออะไรนะ หมู
อืม
สามชั้นเหรอ
หมูสับ
แม่
นุ่มมากอีดอก
นี่ให้อย่างนี้เลย
อืม วางไว้นี่เลยส่วนทานอร่อยมากฉันชอบในส่วนยำของอันนี้เอาไม่ได้ตอแหลนะกินได้สี่คน
เมื่อกี้ไป อ่ะ
เราอันนี้ก็เยอะแล้วนะสามร้อยกว่าบาทอ่ะ
แม่เยอะมากแล้วเราแค่มองเราก็ท้อเหมือนกัน
หล่อนว่ากินกี่คนจะว่าสี่คุณผู้ชมลองเม้นต์มาหน่อยว่าใครเคยไปกินยำแล้วสั่งจานเดียวไม่มี
ถูกนะ
เนี่ยต้องเท่านี้
อืม
อย่างละหนึ่ง
อืม
ชิมชิมแกล้ง
กระเทยกินยำเหมือนอาหารค่าเหล้า กินเยอะอะดิ
ๆจะบอกว่าบรรยากาศในร้านดีแล้วโต๊ะก็มีจำนวนประมาณแบบสามโต๊ะสี่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยกำลังพอดีนะถ้าใครอยากได้ feel กินยำแบบอร่อยแบบไม่ต้องคนจอแจอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นร้านยำแบบ feel คาเฟ่เลยอ่ะประทับใจ
เพราะปกติอะคนเยอะร้านยำอะคนเยอะมันวุ่นวาย
คนเยอะรูปแบบเอาจริงๆพูดพูดตามตรงว่ารูปแบบร้านยำทั่วไปอ่ะก็ pattern กัน feel ร้านก็ pattern
ใช่เป็นไปได้
แล้วเราก็อยู่กับเจ้าของร้านจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ทานไปอร่อยมากโดยเฉพาะตามที่เรียกว่าเรียกน้ำย่อย
เออ
ในส่วนของปลากรอบนั้นก็คืออร่อยมากกินคู่กับอะไรอร่อยเปิดนานยังฮะ
หนุด
เปิดมาห้าวัน
อันนี้เหงื่อแตกเพราะว่ากลัวกระเทยหรือว่าร้อนจากการทำยำ
ร้านสวยมากเลยนะ
ขอบคุณ
จริงชอบไม่ใช่มองเหงื่อค่ะปกติ
มองอะไรเก๋ หล่อนสดหล่อนจะมาเป็นคุณนายร้านยำเหรอ
ยังอีกแซวไปเรื่อยสงสารพี่เขา
หล่อนคิดว่ายำกับเจ้าของร้านอะไรน่ากินกว่า
ทั้งหมดหนูให้หมดเลย
แอ
รวมไทยบ้านคนจะได้มาเยอะๆไงไทยบ้านเนาะ
โล อาเชิญชวนคนมาหน่อยมาไง
อ่ะ
อยู่ลำลูกกาคลองสี่ครับ
ค่ะ
มาง่ายๆเลยมาเส้นรังสิตจากฟิวเจอร์ก็ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ
ใช่
อ่า
ถ้าสมมติว่าใครคุ้นเคยเส้นแถวนี้เนาะมิกจะบอกว่าถ้ามาจากทางนครนายกที่แบบขึ้นไปทางรังสิตอ่ะเจอสะพานที่เป็นดอกบัวสีขาวมันจะเป็นทางเชื่อมไปลำลูกกาแล้วก็ขับตรงเข้ามาเลยเออมาง่ายมากราคาก็น่ารักเป็นกันเองเป็นมิตรกับคน
ปัง ราคาน่ารักจริง
เส้นนี้ด้วยลำลูกกาเพราะว่าของทอดแปดสิบบาทยำลูกชิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
เหมาะสม อืม
อ่ะแล้วคอนเซ็ปต์ร้านทำไมถึงอยากให้มันแบบมีความคาเฟ่ที่เบลชอบ
ชอบคาเฟ่ครับ
เราคาเฟ่เราชอบ
พี่คะเอาเลยพี่
แต่
ทำยำ
พูดต่อ
ชอบคาเฟ่แต่ว่าพอดีเราทำกาแฟไม่เป็น
เราชอบทำยำ
อ๋อ
ใช่ครับพอดีเราทำเป็นแต่อาหาร
เดี๋ยวหนูชอบมากเลยอ่ะ หนูชอบการที่แบบว่าไปด้วยกันได้
เราชอบคาเฟ่แต่
อ่ะ
แต่ว่าเราทำกาแฟไม่เป็น
เอ
เราก็เลยต้องทำเป็นอาหารให้คนได้นั่งกินยำแล้วก็เหมือนอยู่ในคาเฟ่แล้วถ่าย
อ ถ่ายรูปได้ด้วย
พี่ขอโทษสงสารอ่ะ
รูปได้ด้วย
เออเจ้าของร้านเนี่ยบอกบอกว่าเราน่ารักเหมือนคาเฟ่แต่จริงๆแล้วพอกินไปก็แซ่บเหมือนยำ
ไม่ไหวแล้ว อืม จริงค่ะพี่
ค่ะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ยำเรียกน้ำย่อยด้วยเพราะว่านอกจากจะกินอิ่มแล้วเนี่ยเรายังสามารถถ่ายรูปกับเพื่อนๆได้มากินร้านยำเก๋ๆ
เป็น feel แบบกุ๊กกุ๊กปีนกฟลามิงโกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักกุ๊ก
<laughs> ยังไงวันนี้พวกเราสามคนต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆหน้าแดงแล้วแหละ
ยังอีก พี่สาวสัญหาเหรอ
มึงกินอย่างเดียว มึงไม่เล่นกับคนดูเลยเต็มปากเลย ไม่ข้าวอ่ะกินกี่นาทีหรอถึงเหลือ
เดี๋ยวก่อน
และก็ยังมีให้
ใช่
มิสเบลอีกหนึ่ง
เขามี refill ข้าวให้น้องสาว
ไม่ต้องเกรงใจอ่ะเดี๋ยวกินแต่ละ
มันตลอดไปอยู่แล้ว
อยู่นะดิขนมจีนไม่น่าจะใช่ทาง